แล้วนะครับ เขาวังพระนครคีรีแน่แน่
โอ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าไว้
พร้อมยัง จอดรถไว้ตรงนี้
ใกล้ๆมามาก่อนนะ
ตัวอะไรนะลูก โอ้กินหัวปีเป็นหัวเลยอะตูดบิดเลย
ขอให้ข้ามฝั่งไหนเลยข้าม
นี่นี่มาเอากล้วยแล้วชิคกี้ดู อืมมาดูกล้วยว่าอืมเอาไปแล้วครับ
เป็นไง จีบเพื่อนเยอะเลยนะลูก
มุมแรกที่เราไปจอดรถนั้นมีคนแนะนำว่าเดินไกลมากให้เราขับรถไปอีกหน่อย ไปตามทางเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายไปแล้วจะเจอรถรางไฟฟ้า ขึ้นตรงนั้นน่าจะดีกว่า เราเลยตามกันไปนะคะ ขับรถไปอีกประมาณหนึ่งกิโลได้แล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ บริเวณทางขึ้นมีของขาย มากมายด้านล่างนะคะ เราไปวันธรรมดา คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ร้านค้าก็ เปิดไม่ครบทุกร้าน แต่ก็มีมากพอสมควร ไปกันเลย
เดินวนหนึ่งรอบ
พอเราเดินซื้อของจนพอใจแล้วนะคะ เราก็จะไปขึ้นรถรางไฟฟ้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณจุดซื้อตั๋วนะคะ
เรือมามา
จุดซื้อตั๋วก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมินะคะ
กินก่อน
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ยังโควิดอยู่ แล้วก็ซื้อตั๋วกันได้เลย
เท่าไหร่คะเด็กด้วยสองค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ขึ้นกับลงเลยใช่ปะคะ
ใช่จ้ะ
ขึ้นแล้วตรงนี้จำหน่ายตั๋วนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นไปรถรางครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายได้นะคะ ถ่ายได้ค่ะ
ช่วย
นี่เขาเรียกอะไรรู้เปล่าไหนอ่านดิหยิบอ่านตั๋วนี่เขาเรียกว่าอะไร เขาวังพระนครคีรี
นี่
ขึ้นรถรางนะคะ เดินไม่ไหวแน่ตอนนี้
หมานั่นแหละคนเดียวที่เดินไม่ไหว หมานั่นแหละคนเดียวที่เดินไม่ไหว หมานั่นแหละคนเดียวที่เดินไม่ไหว
ใหญ่กว่านี้
เด็กต้องถ้าเป็นถือว่าเด็กอ่ะ ก็ต้องต่ำกว่าเก้าสิบเซนติเมตรนะถึงจะถึงจะเป็นเด็ก
นี่เขาคิดเด็ก
แต่เราโตแล้วไง เราไม่ใช่เด็กแล้ว
โตแล้วเหรอ
เพราะว่าสูงกว่าเก้าสิบเซนติเมตร
อ่า ที่เดินขึ้นไหวไหมดูดิ
ไป
อ่าขึ้นรถรางแล้วครับขึ้นรถรางครับ ดึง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 
งั้นเดี๋ยวเที่ยววันนี้เสร็จก็ไปหาน้องพีท
ได้เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
ไม่มีคนเนี่ย ไม่เห็น
สูงมาก เออ เห็นรถละ เห็นรถละ ขึ้นจากรถรางมานะคะ ไป
ร่มรื่นน่าเดินอยู่
แสดงบัตรเข้าชม
ไม่ต้องเขาไม่ได้ดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนแล้วนะคะ เราถ่ายรูปนิดนึง มีบรรยากาศนะคะ เดินไปรอบๆ คือ สวยงามดี ร่มรื่น สวยอ่ะ อืม แล้วมันนานแล้วไง เย็น ข้างล่างนี้เป็นอะไร มันมีแผนผังบอกอ่ะ สำนักงาน ชี้ระวังแว่นหล่นนะลูก เนี่ยป๋ามีป้ายบอกทางนี้ไปสำนักงาน ทางนี้ไปอะไรอ่านป้ายดิ ทางนู้นไปอะไร อ่ะไปพิพิธภัณฑ์ สำนักงาน พิพิธภัณฑ์ไปมิวเซียม
อ่าตรงไปเลย
พิพิธภัณฑ์ นี่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ใครทายถูกติ๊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 กผิดครับ
หก
ผิดครับ
สอง
เจ๊ถูกครับ
สี่ ใครนะ
สี่
เรียนเรียนทำไงเนี่ย พระ
เดินไปทางด้านขวามือเป็นประชาสัมพันธ์ของที่นี่
อันนี้พี่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
โอ้ใหญ่โตขนาดนี้กี่เดินไหวไหมเนี่ย อันนี้ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไม
อ๋อใช่ละ นี่บรรยากาศประชาสัมพันธ์นะคะ
เขาวังหรืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเพชรบุรี เพราะเมื่อเข้าสู่เมืองเพชรบุรี สิ่งที่จะได้เห็นโดดเด่นมาแต่ไกลก็คือเขาวัง
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย อ่า ป้อมเขาเรียกเขาชื่ออะไรนะครับ ชี้ตรงเนี้ยลืมละ
ต้องมีพวกร้องกบ
<laughs> ป้อมวิหกลกกบอะไรวะ ตึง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 
เขาวังมีพระที่นั่ง พระตำหนัก วัด และกลุ่มอาคารต่างๆมากมาย
วิวสามร้อยหกสิบ
ส่วนใหญ่เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตก แบบนีโอคลาสสิก ผสมสถาปัตยกรรมจีน ตั้งอยู่บริเวณยอดเขาใหญ่ๆสามยอดด้วยกัน ยอดเขาด้านตะวันออก บริเวณไหล่เขา เป็นที่ตั้งของวัดมหาสมณาราม ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา เดิมชื่อวัดสมณะ หรือวัดมหาสมณะ เขาด้านตะวันออกเป็นที่ตั้งของวัดพระแก้ว หรือวัดแก้วน้อย สร้างขึ้นเป็นวัดในเขตพระราชฐาน
ต่อไปขึ้นไปเจดีย์
ยังจะขึ้นอีกเหรอ
ต่อไปยอดเขาด้านทิศตะวันตก เป็นที่ตั้งของพระราชวังพระนครคีรี เป็นที่ตั้งของพระราชวังที่ประทับ ได้แก่พระที่นั่งสัณฑาคารสถาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
หลง หลงทางไม่ดีหลงเรา
พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท พระที่นั่งราชธรรมสภา หอชัชวาลเวียงชัย ส่วนเขายอดกลางเป็นพระธาตุจอมเพชร เป็นเจดีย์สีขาวที่มองเห็นเด่นมาแต่ไกล
ไปเดี๋ยวลูกตามไป เหนื่อยไหมชี้
ไม่ต้องวนแล้วตอนนี้กลับบ้านอย่างเดียวไปทะเลไปทะเล
อ่ะเข้าไปไหว้ไหว้ไหว้พระเสร็จ
เข้าไปดูข้างในเจดีย์เลยว่ามีอะไรแล้วเราก็โกโกโก เราเดินลงหรือรถราง
จะได้รีบไปสิหมายอยากโทรศัพท์แตกอีกไหม
รถราง ไปไปดูซิข้างในนี้ มีอะไรบ้างฟืบ
ข้างในมันอาจจะมีผีก็ได้กลัวผี Let's go.
แล้วก็ลูกไหน
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้อยู่ที่พระธาตุ
อ่ะก็ตอนนี้ลูกที่สอง
ป้าปาได้ไปดูแผนผังป้าที่ในพิพิธภัณฑ์
แผ่นผักอยู่ในหัว
ป้านี้เรายังไม่ได้ไปเลยดิ
ใช่
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่
คิดว่าไม่แล้วแหละเหนื่อย
คิดว่าไม่ไหวแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้เราอยู่ที่เจดีย์เลยนะ ตืดตืดตืด
พระธาตุอะไรสักอย่าง
พระธาตุอะไรสักอย่าง เห็นไหมวิวข้างบนสวย เพราะฉะนั้นเราต้องพิชิตทุกลูก
ไปเถอะเดี๋ยวเขารออีกลูก
ฮะ เราต้องพิชิตทุกลูก ชี้เมื่อกี้เรามาจากตรงโน้น เรามาถึงลูกที่สอง ชี้อยากพิชิตทุกลูกเปล่า
มาจะให้ไปดูลูกซ้ำเนี่ย นี่ก็ไปกับมา
ชี้เราต้องเป็นผู้พิชิต
โอ้ย มันมีหลายรูปนะนี่เราเดินไปถึงเราเดิน เลยเดี๋ยวก็ต้องไปเลย
แค่เราลงไปลงไปก็คิวถึงแล้ว
เออไปเลย เออ
ว้าว ดูวิว จังหวัดเพชรบุรี
กลับกลับ เจ๊ก็พาไปกันแล้ว
ไปแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ไปย่างเราจะไปไหนกันรถล่างอะครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ
อ่ะไป let's go bye bye ก็
เจ๊ไอ้หมาดูแหวะดีดิ
อ้าว
ดูเจ๊ดิ
สกปรกหมด ไปเก็บมา ชี้เหนื่อยแล้ว มาไม่เหนื่อยหรอก
ลงบันไดเนี่ยไม่เหนื่อย
โอ้ยชิว
แจง
ไม่ไหวแล้วนะคะ ขึ้นดอยได้สามลูก ไม่มีใครโอเคด้วยแล้ว จะไปทะเลอย่างเดียวละ ร้อนมาก ไปเจอกันที่ทะเลเลยดีกว่า บ๊ายบาย
ยังแบบ
ครับผม
หันมาดิ
เฮ้ย มือไม่ว่างหยิบมา ขากลับมารอรถรางนะคะ รอรถราง คนมารอรถราง เจอลิงน้อยนะคะ ลิงน้อย ชี้ไม่ต้องไปชี้
โอ้ยไปกันเถอะ
<laughs> น้องไม่กลัวอะไร รถยังไม่มาไม่ใช่หรอ หรือรถมีอยู่แล้วอะลูก
รถหนู ลิงน่ากลัวว่ะ
กลัว
กินหน่อย ไปเที่ยวไม่ไม่ไปเที่ยว
ไปดูดิ โอ้โห มีลิงด้วย
ด้านนี้ก่อนได้นะจ๊ะ
เอาเปล่า
คะร้อยเดียวเอง เข้ามาดูรูปถ่ายก่อนได้นะ
อ่า อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้
ถือไปครับ เดี๋ยวมันไม่จะแตก
เอารูปคู่ได้ไหม
ลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เอาอันเดียวดีกว่าค่ะ อันเดียวดีกว่าอันเดียวเจ้าที่เจ้าที่
เรียบร้อยสำหรับการเที่ยวเขาวังพระนครไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ